สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile นะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าในคลิปนี้นะครับสายอาชีพดาบเวทนะครับมีดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เรามาดูกิจกรรมดีๆจาก Cabal Mobile ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้มีกิจกรรมศึกชิงสังเวียนเดือดนะครับ เป็นการต่อสู้แบบ พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเอง เพื่อชิงเงินรางวัลนะครับ เป็นเงินจริงๆนะครับ และไอเทมพิเศษมูลค่านะครับ รวมกว่า สามแสนห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขในการสมัครนะครับ คือตัวละครของเราจะต้องมีเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูดาบเวทกันบ้างนะครับ ว่าอาชีพนี้นะครับน่าเล่นไหมนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับ เป็นสายที่มีความสมดุลมากๆในการเล่น สายอาชีพนี้นะครับ จุดเด่นหลักๆคือมี skill นะครับ การโจมตีในระยะกลางนะครับ ที่รุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นวงกว้างด้วย อีกทั้ง skill แต่ละ skill นะครับ มีความสวยงามมากๆ นอกจาก skill โจมตีแล้วนะครับ ก็ยังมี skill support นะครับ ที่เรียกว่าโดดเด่นนะครับสำหรับ skill support ของสายอาชีพนี้นะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนนะครับของ skill ที่ลดนะครับพลังป้องกันนะครับในของศัตรูหรือว่าบอสนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง skill นะครับ ถือว่าเท่มากๆนะครับ สามารถใช้ลดพลังป้องกันของบอสได้เนี่ยถึง สอง skill ด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมี skill อื่นๆนะครับ อย่างเช่น skill ที่ลดนะครับ หรือว่าจำกัดจำนวน เอ็ม พี ของคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ให้สามารถใช้ได้ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นจากนั้นขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือยังมี skill ในส่วนของนี่ครับ เป็น skill ดาบสายฟ้านั่นเองนะครับ skill ดาบไฟนะครับ แล้วก็ skill ดาบน้ำแข็ง ซึ่ง สาม skill นี้นะครับ เราจะสามารถเลือกใช้ได้ หนึ่ง skill เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดเป็นดาบฟ้านะครับ เดี๋ยวผมขอให้ดูก่อนนะครับหยุดโจมตีก่อนนะครับ พอดีตัวนี้เป็นดาบนะครับที่บวก สิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนดาบแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างนะครับตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนดาบนะครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ จะจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าตอนนี้ดาบจะเป็นเหมือนไฟนะครับ โดยปกติถ้าเราไม่ตีบวก สิบห้า นะครับ ดาบมันจะไม่ขึ้นแสงนะครับถ้าเกิดผมใช้เป็นดาบสายฟ้านะครับ กดดาบสายฟ้าขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ดาบก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดกดเป็นดาบน้ำแข็งนะครับ บัฟดาบน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ดาบของเราก็จะเป็นสีเหมือนน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ ว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับ skill buff ตัวไหน ในส่วนของความแรงนะครับ skill แต่ละตัวนะครับของ buff ดาบนะครับ ก็จะมีความแรงที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น buff ดาบธาตุไฟนะครับ ตัวนี้จะโจมตีบวกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ถือว่าแรงกว่าอีก สอง ตัวนะครับ แต่ว่าอีก สอง ตัวก็จะมีจุดเด่นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือจะมีค่าต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นดาบน้ำแข็งก็จะเพิ่มนะครับ damage นะครับ ความแรงของ damage เนี่ยบวกอีกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกอีกไป หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของดาบแต่ละตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill support นะครับ skill buff ที่ดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดทีมไหนนะครับมี ดาบเวทนะครับอยู่ในทีมเรียกได้ว่าถ้าไปลุยบอสเนี่ยลุยง่ายนะครับ เพราะว่าเขามี skill ลดพลังป้องกันถึง สอง skill นะครับ ถ้าอย่างเช่นดาบโล่นะครับ ก็จะมี skill ป้องลดพลังป้องกันเนี่ยแค่หนึ่ง skill แต่ว่าตัวนี้มีถึง สอง skill นะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ นอกจากในส่วนของ skill โจมตีนะครับ skill buff และยังมี skill ติดตัวอีกนะครับ ซึ่ง skill ติดตัวของสายอาชีพนี้ก็ถือว่าแจ่มเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น skill ตัวนี้นะครับ ที่จะเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีและลดพลังป้องกันนะครับ ซึ่งจะมีสายลมนะครับ ขึ้นมารอบตัวเรานะครับ ถือว่าเป็น skill ที่เท่มากๆนะครับ ในส่วนอีก สอง skill ก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับชุดของเรานะครับ แล้วก็ เพิ่มอัตราฟื้นพลัง เอช พี และ เอ็ม พี นะครับ ก็เลยทำให้สายนี้ถ้าเกิดนะครับ เราปั้นดีๆเนี่ยสามารถลงดันได้แบบสบายๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดในเรื่องของนอกจากนะครับ การที่เราใช้ skill นะครับ เลือกใช้ skill แล้วนะครับ สายอาชีพนี้นะครับ การอัพค่า status นะครับ สำหรับการอัพค่า status ผมก็ จะอัพนะครับ ในส่วนของ INT เนี่ยไปประมาณ สามร้อย นะครับ แล้วก็ DEX สามร้อย เพราะว่าในส่วนของการอัพแบบเนี้ยจะสามารถใส่ชุดที่อยู่ในระดับ จี สิบสาม ได้นะครับ แต่ว่าแต้มที่เหลือนะครับของผมจะเอามาลง เอส ที อาร์ นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ แปดสิบ แต้ม ซึ่งผมยังไม่ได้อัพนะครับ การอัพ เอส ที อาร์ นะครับ ก็จะทำให้ หนึ่ง ก็คือเลือดของเรานะครับ จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ พลังโจมตีของเราก็จะเพิ่มนะครับ แล้วก็ในส่วนของพลังป้องกันก็เพิ่มเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าถ้าอัพค่านี้ไปเยอะๆนะครับ การลง dungeon ก็จะทำให้เราอึดนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับสายอาชีพดาบเวทนะครับ ถือว่าเป็นสายอาชีพที่โดดเด่นนะครับ ในการออก skill การออก skill ของเขานะครับ ไม่ถือว่าช้านะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่เร็วเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเป็นร่างแปลงนะครับ ร่างที่สามนะครับ ร่างนี้ก็จะเร็วเหมือนกันนะครับ เป็นการโจมตีนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโจมตีได้เร็วนะครับ เป็นสายอาชีพที่ อาจจะปั่นป่วนนะครับในเวทีของ พี วี พี ได้นะครับ เพราะว่ามี skill ในการ support หรือว่าลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ หรือถ้าใครจะลุย dungeon สายนี้ก็สามารถลุยได้ ก็คือหนึ่งนะครับมี skill buff ช่วยเหลือตัวเองนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทำให้สามารถปิดมอนหรือว่าปิด monster เนี่ยได้ง่ายนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าอาชีพดาบเวทนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมเล่นแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าสนุกนะครับ แล้วก็มี skill ที่สวยงามสามารถลุย dungeon ได้ค่อนข้างง่าย ถ้าใครสนใจก็สามารถมาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับเกม Cabal Mobile นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ